คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นเอ่อคลิปหรือภาพในโซเชียลนะคะ ที่เขาใช้คำว่าระเบิดฝนหรือ rain bomb อะค่ะ เป็นภาพฝนที่แบบว่าเทลงมาหนักมากๆมากๆในพื้นที่แคบๆ เคยเห็นที่ต่างประเทศอย่างดัลลัสหรือฟีนิกซ์ดูแล้วก็อื้อหือทั้งทึ่งทั้งน่ากลัวนิดๆนะคะ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมฝนมันตกลงมาเหมือนระเบิดเลย แล้วมันอันตรายจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยอ้างอิงข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักเลยนะคะ
ครับ จริงๆ แล้วปรากฏการณ์ที่เห็นเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เรามีชื่อเรียกนะครับ คือ microburst มันคือเอ่อปรากฏการณ์ลมกด หรือที่เรียกว่า downdraft นะครับ ที่มันรุนแรงมากๆ คือมีมวลอากาศเย็นจัดๆ กับฝนปริมาณมากๆ เนี่ย มันดิ่งลงมาจากฐานเมฆฝนฟ้าคะนอง ก็คือเมฆคิวมูโลนิมบัส เมฆก้อนใหญ่ ๆ ที่เราเห็นเป็นแนวตั้งสูงๆนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ที่เคยได้ยินบางคนเขาเปรียบเทียบเหมือนทอร์นาโดกลับหัวก็เพราะแบบนี้นี่เอง คือลมมันพุ่งลงไม่ได้หมุนขึ้นแบบทอร์นาโดสินะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ประมาณนั้นเลยครับ ลักษณะสำคัญก็คือ ลมกับฝนเนี่ยมันจะพุ่งกระแทกลงพื้นอย่างแรง แต่ว่าในพื้นที่จำกัดมากๆนะครับเอ่อปกติไม่เกิน สี่ ตารางกิโลเมตร แล้วก็เกิดเร็วมากด้วยครับ แป๊บเดียวเอง ประมาณ สองถึงห้า นาทีเท่านั้นเอง ทีนี้พอน้ำเยอะๆกับอากาศเย็นๆ มันตกลงมาพร้อมๆ กันเร็วๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดลมกระโชกแรงแผ่ออกไปรอบๆ ตรงพื้นดิน คล้ายๆ แรงระเบิดครับ
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แปลว่ามันไม่ใช่แค่ฝนตกหนักธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นกระแสลมแรงๆ ที่กดฝนลงมาด้วยความเร็วสูงในพื้นที่แคบๆเลย แล้วความรุนแรงขนาดนี้ เอ่อ อันตรายหลักๆ ของมันคืออะไรบ้างคะ
อันตรายที่ร้ายแรงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เคยเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุทางอากาศมาแล้วด้วย ก็คือ wind shear หรือลมเฉือนครับ
ลมเฉือน
ครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงทิศทางและความเร็วลมแบบกระทันหันมาก ๆ ในระยะทางสั้น ๆ ซึ่งมันอันตรายอย่างยิ่งเลยตอนเครื่องบินจะขึ้นหรือจะลงจอด เพราะอาจทำให้เครื่องเอ่อสูญเสียแรงยกไปเลยกระทันหันได้
อ๋อค่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ นอกจากเรื่องการบินแล้วเนี่ย ลมที่มันกระแทกพื้นแรงๆ เร็วๆ เนี่ย ก็อาจสร้างความเสียหายให้พวกอาคารสิ่งปลูกสร้างได้เหมือนกัน คล้ายๆ ลมพายุเลย แล้วก็แน่นอนครับ ปริมาณฝนที่มันเทลงมาเยอะมากๆ ในเวลาสั้นๆ เนี่ย ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรุนแรงได้ในบริเวณนั้นๆ ครับ
อืม ความเสียหายแบบนี้โดยเฉพาะที่อันตรายกับเครื่องบินนี่ทำให้เรื่องการตรวจจับมันให้ได้เร็วที่สุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วเรามีวิธีเอ่อจับสัญญาณเจ้า microburst นี่ได้ยังไงบ้างคะ ในเมื่อมันเกิดเร็วแล้วก็เล็กขนาดนี้
ครับ นักอุตุนิยมวิทยาเราก็มีเครื่องมือช่วยอยู่ครับ อย่างแรกเลยก็คือเรดาร์ตรวจอากาศแบบดอปเปลอร์ หลักการมันก็จะคล้ายๆ กล้องตรวจจับความเร็วรถยนต์นะครับ แต่เราใช้ตรวจจับการเคลื่อนที่ของพวกหยดน้ำ เม็ดฝน หรือมวลอากาศแทน เราก็จะมองหาสัญญาณของลมที่มันพุ่งลงแรงๆจากเมฆ หรือดูค่าการสะท้อนเรดาร์ reflectivity ที่สูงมากๆ ซึ่งมันจะบอกว่ามีปริมาณน้ำฝน หรืออาจจะมีลูกเห็บหนาแน่นมากๆอยู่ตรงนั้น
อ๋อค่ะ
นอกจากเรดาร์แล้วก็อาจจะใช้เครื่องมืออื่น ๆ ด้วยครับ เช่น LiDAR อันนี้ใช้เลเซอร์สแกนหาการเคลื่อนไหวของอากาศ หรือไม่ก็เครื่องวัดความเร็วลม Anemometer ที่ติดตั้งตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะใกล้ ๆ สนามบิน ก็ช่วยตรวจจับลมกระโชกแรงที่พื้นผิวได้ครับ
ฟังดูเป็นปรากฏการณ์ที่เอิ่มค่อนข้างเฉพาะทางนะคะ แล้วมันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่าภาวะโลกร้อนที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ บ้างไหมคะ
อ๋อ มีความเชื่อมโยงอยู่เหมือนกันครับ คือในรายงานของ ไอ พี ซี ซี หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย เขาระบุไว้ค่อนข้างชัดเจน ด้วยความเชื่อมั่นสูงเลยนะครับ ว่าเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วแบบผสมผสาน อย่างเช่น ฝนตกหนักมากๆ ร่วมกับมีลมแรงๆด้วยเนี่ยกำลังเกิดบ่อยขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นด้วย
อ๋อ จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่ากิจกรรมของมนุษย์เรานี่แหละครับ มีส่วนทำให้แนวโน้มฝนตกหนักรุนแรงขึ้นจริง ๆ แม้ว่าการจะไปชี้ชัดๆ เลยว่า microburst ครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ยเกิดจากโลกร้อนโดยตรงเลยหรือเปล่า อันนี้มันจะซับซ้อนทางเทคนิคนิดหนึ่งอะนะครับ แต่ภาพรวมก็คือสภาวะแวดล้อมในบรรยากาศที่มันอุ่นขึ้น มีความชื้นมากขึ้นเนี่ยมันกำลังเอื้อให้เกิดฝนตกหนักแบบสุดขั้วได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดกันต่อนะครับ คือในเมื่อแนวโน้มมันชี้ว่า ปรากฏการณ์ฝนตกหนักรุนแรงแบบฉับพลัน อาจจะเกิดบ่อยขึ้นได้จากสภาวะโลกร้อน และชุมชนของเราโดยเฉพาะในเขตเมืองที่มีคนอยู่เยอะๆเนี่ย จะเตรียมพร้อมรับมือกับความฉับพลันของเจ้า microburst นี้ได้ยังไงบ้าง เพราะมันต่างจากการเตือนภัยน้ำท่วมแบบเดิมๆ อย่างน้ำในแม่น้ำล้นตลิ่ง หรือว่าน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะพอมีเวลาให้เตรียมตัวได้นานกว่าหน่อย อันนี้คือความท้าทายเรื่องการปรับตัว และก็การบริหารจัดการความเสี่ยงในยุคที่สภาพอากาศมันแปรปรวนมากขึ้นจริง ๆ ครับ ที่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญมากกว่าแค่การดูพยากรณ์อากาศประจำวัน แต่ต้องมองไปถึงการเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์เฉพาะจุดที่รุนแรง แล้วก็เกิดเร็วมากๆแบบนี้ด้วยครับ